สวัสดีค่ะ ร้านโอ๋รักเหรียญนะคะ ร้านรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่ากระเพาะปลาเก่าเหล้าเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องลายคราม พระเครื่องพระบูชา ลูกค้าท่านใดมีสามารถส่งรูปมาประเมินราคากันได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่มีการให้ทำใบรับรองสินค้าก่อนซื้อ ไม่มีการให้โอนเงินใดๆเลยนะคะ ลูกค้าสามารถดูช่องทางการติดต่อกับทางร้านโอ๋รักเหรียญได้ทางโปรไฟล์เลยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี ถนนรัตนาธิเบศร์แนะนำให้ลูกค้าส่งรูปมาประเมินราคาก่อนนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาในการเดินทางค่ะ นอกจากเหรียญทองคำพระทองคำที่ร้านเรารับทุกรุ่นแล้วนะคะ ก็จะมีการรับนะคะ รับเช่าพระบูชาต่างๆ รวมไปถึงกรอบพระทองคำด้วยนะคะ เหรียญเงิน เหรียญเงินขัดเงา ลูกค้าท่านใดมีสามารถส่งรูปมาประเมินราคากันได้ ร้านเรานะคะ รับหลากหลายรุ่นเลยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยยังรับธนบัตรนะคะ ชนิดราคาต่างๆที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินพดด้วงนะคะ หรือว่าแบงค์ในสมัยรัชกาลที่ 7 รัชกาลที่ 8 ร้านเรายินดีให้บริการนะคะ ตัวอย่างในรูปนะคะ เป็นตัวอย่างผลงานจริงที่เรารับเช่ามาจากลูกค้านะคะ จะมีเหรียญทั้งเหรียญต่างประเทศ เหรียญในประเทศนะคะ เหรียญพระเกจิต่างๆนะคะ เหรียญในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ เหรียญย่าโม เหรียญรัชกาลที่ 4 นะคะ รวมถึงเหรียญที่ระลึกนะคะ ในพิธีต่างๆ ร้านเรายินดีรับเช่านะคะ ลูกค้าสามารถส่งรูปมาประเมินราคากันได้เลยนะคะ ตามโปรไฟล์ที่ขึ้นนะคะ ร้านโอ๋รักเหรียญเรายินดีให้บริการค่ะ สวัสดีค่ะ